เอาละครับกระที่ผมมาพบกันแล้วผมให้รับนิจายระบบคัดลอกพสบานนะผม วันนี้เป็นตอนที่ 1679 จนตอนที่ 1680 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับนรกวัตถุโบราณถึงแม้ว่าที่นี้จะกลายเป็นซากปรักพังไปแล้วแต่มันก็ยังคงหลงเหลือทรัพยากรอยู่มากมายดังนั้นเย่เทียนจึงทำการรวบรวมทรัพยากรเหล่านี้ทันทีต้องบอกเลยว่าถึงแม้ทรัพยากรเหล่านี้จะค่อนข้างหายากเล็กน้อยแต่คุณภาพของมันนั้นมีระดับสูงไปอย่างมากและในช่วงเวลาสั้นๆเย่เทียนได้ทำการรวบรวมทรัพยากรได้เพียงพอสำหรับการควบแน่นหน้ากากกระรอกขึ้นมาอีกครั้งดังนั้นเย่เทียนจะทำการควบแน่นหน้ากากกระรอกอีกสองร่างขึ้นมาส่วนสำหรับร่างกายกระรอกอีกหนึ่งตนนั้นมันยังคงทำการซ่อนตัวอยู่ในโลกภายนอกเพราะเขาเกรงว่าเขานั้นจะไม่สามารถเดินทางออกไปได้และร่างกายกระรอกของเขาก็คงจะถูกกักขังอยู่ในที่แห่งนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วร่างกายกระรอกที่ในโลกภายนอกนั้นไม่ได้มีทรัพยากรหลงเหลืออยู่ดังนั้นไม่มีทางที่มันจะสามารถควบแน่นร่างกายกระรอกอื่นๆขึ้นมาได้และในวันนี้เย่เทียนก็ได้พบกับซากศพมันนั้นเป็นซากศพของมหาอำนาจแนวเขตนิรันดร์ซึ่งซากศพดังกล่าวเป็นผู้จริงที่สวมชุดเกราะต่อสู้แต่ชุดเกราะอันนี้ดูเหมือนจะถูกทำลายไปเป็นจำนวนมากจุดแตกหักของบานก็เต็มไปด้วยออร่าแห่งความว่างเปล่าซึ่งมันไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้และมันก็มีดาบยาวมากกว่า3 นิ้วอยู่บนร่างกายของเธอซึ่งดูเหมือนว่าเธอนั้นจะถูกแทงด้วยดาบดังกล่าวแต่นี่เป็นเพียงบาดแผลเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้นจากการสำรวจของสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเย่เทียจะเห็นได้ชัดว่าทุกอนุภาพในร่างกายของเธอนั้นได้สูญเสียพลังแห่งเจมลงไปแล้วและภายในอนุภาพต่างๆก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายของวิธีแห่งดาบและจะเห็นได้ชัดว่ามันมาจากผู้ตนที่ทำการฝึกฝนวิธีแห่งดาบที่สปอร์ตางมันนั้นจะต้องเป็นพลังของทักษะนิรันดร์ที่สามารถลบล้างเจดำรงออกไปได้อะไรกันเขานั้นได้ค้นพบว่าซากศพดังกล่าวนั้นมีความพิเศษอยู่เล็กน้อยแม้ว่าอีกฝ่ายนั้นจะตกตายไปแล้วแต่ร่องรอยของการบ่มเพาะอีกฝ่ายนั้นยังสามารถมองเห็นได้จากซากศพบางทีถ้าหากเป็นผู้ตนคนอื่นในเพียงนิรันดร์พวกเขาคงจะไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ดังกล่าวของซากศพตนนี้ได้แต่เย่เทียนสามารถทำได้เพราะซากศพตนนี้ได้ทำการหลอมรวมกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดเข้ากับเจตจำนงได้แล้วและเย่เทียนเองก็ทำการหลอมรวมมันได้เช่นกันดังนั้นเขาจึงสามารถสัมผัสถึงมันได้และเมื่อพิจารณาจากออร่าที่รอดออกมาจากซากศพนี่เป็นเพียงซากศพของจักรพรรดิแนวเขตผู้จงโคบันเท่านั้นแต่มันผู้นี้ก็สามารถหลอมรวมเจตจำนงของตัวเองเข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดได้แล้วจะเห็นได้ชัดว่าระบบการบ่มเพาะของเธอนั้นไม่ได้เป็นระบบการบ่มเพาะของทะเลต้นกำเนิดและดินแดนมิติในเวลาแต่มันเป็นระบบการบ่มเพาะที่อยู่เบื้องหลังของซากปรักพังของหอคอยตำนานบางทีในระบบการบ่มเพาะอันนั้นผู้ตนแนวเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นคงจะสามารถทำการหลอมรวมเจตจำนงให้เข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดได้ดังนั้นขอบเขตนิรันดร์หลาย ตนจึงได้มีทักษะเจดำรงนิรันดร์ซากศพเหล่านี้มีค่าเป็นอย่างมากสำหรับเราเราสามารถใช้มันเพื่อทำการศึกษาได้อย่างรอบคอบซึ่งมันจะช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างมากในการหลอมรวมเจตจำนงให้เข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดเย่เทียนได้คิดกับตัวเองดังนั้นเขาจะทำการเก็บซากศพอันนี้เอาไปแต่น่าเสียดายที่เธอไม่ได้มีทรัพยากรใดๆภายในร่างกายของเธอเลยมันแน่นอนอยู่แล้วว่าหลังจากที่เธอถูกสังหารลงทรัพยากรในร่างกายของเธอก็คงจะถูกเก็บเกี่ยวไปแล้วและในวันต่อมาเย่เทียนก็ได้พบเห็นซากศพบางตนภายในโลกวัตถุโบราณแห่งนี้ซึ่งพวกมันทั้งหมดนั้นต่างก็เป็นขอบเขตนิรันดร์และจะมีร่องรอยออร่าของการหลอมรวมเจตจำนงและกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดบนร่างกายของพวกมันอีกด้วยแลนเย่เทียนจะทำการเก็บซากศพเหล่านี้ออกไปทั้งหมดเย่เทียนได้ทำการค้นหามาเป็นเวลานานภายในโลกวัตถุโบราณแห่งนี้แต่เขาไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตในขอบเขตนิรันดร์แม้แต่คนเดียวแต่มันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตบางตนอาศัยอยู่เพียงแต่พวกมันนั้นเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นเท่านั้นแต่ก็น่าเสียดายที่พวกมันติดอยู่ในโลกวัตถุโบราณแห่งนี้จึงทำให้พวกมันไม่สามารถยกระดับต่อไปได้และด้วยเหตุนี้เองพวกมันจึงไม่สามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์ได้เช่นกันและแล้วในสุดในวันนี้เย่เทียนก็เดินทางมาถึงศูนย์กลางของโลกวัตถุโบราณเขาได้พบเห็นกับซากปรักหักพังมากมายอยู่ในที่แห่งนี้และการต่อสู้ในที่แห่งนี้ดูเหมือนจะน่าสังเวชไปอย่างมากเย่เทียนรู้สึกได้ถึงออร่ามากมายที่ทำให้หัวใจของเขานั้นสั่นไหวและเขาก็ไม่กล้าที่เข้าใกล้ออร่าเหล่านั้นและยิ่งไปกว่านั้นยังมีเศษซากศพมากมายของขอบเขตนิรันดร์อย่างเช่นนิ้วและแขนและภายใต้การวิวัฒนาการอันยาวนานของพวกมันเศษซากชิ้นส่วนเหล่านี้ก็ได้สูญเสียความแข็งแกร่งของพวกมันไปแต่พวกมันก็ไม่ใช่ซากศพที่สมบูรณ์อีกต่อไปดังนั้นพวกมันจึงได้กลายสภาพเป็นสมบัติแท้ยกตัวอย่างเช่นภูเขาลูกหนึ่งมันนั้นประกอบไปด้วยโครงกระดูกมากมายต้องบอกเลยว่าเนื่องจากมีขอบเขตนิรันดร์มากมายอยู่ในที่แห่งนี้ทรัพยากรที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้จึงอุดมสมบูรณ์ไปอย่างมากแลนเดเทียนจะทำการรวบรวมทรัพยากรอยู่ในที่แห่งนี้และหลังจากที่ผ่านไปโบราณดาเย่เทียนก็ได้ทำการรวบรวมทรัพยากรทั้งหมดที่เขาสามารถรวบรวมได้ในที่แห่งนี้ซึ่งมันถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวที่ยอดเยี่ยมเช่นกันหลังจากนั้นเย่เทียนก็เริ่มทำการผจญภัยเข้าไปในส่วนลึกของซากปรักหักพังของสนามรบดังกล่าวซึ่งสิ่งที่เขาต้องการที่สุดนั้นก็คือมรดกและแม้แต่มรดกที่ระดับต่ำที่สุดก็ยังสามารถให้คำแนะนำเล็กๆน้อยๆแก่เขาได้อย่างน้อยมันก็สามารถประหยัดเวลาในการศึกษาเป็นเวลานานแต่อย่างไรก็ตามมันมีออร่าที่น่าสะพรึงกลัวมากมายอยู่ในที่แห่งนี้และร่องรอยออร่าบางจากก็สามารถดำรงอยู่ได้เป็นเวลาหลายล้านปีนี้ราซึ่งมันสามารถสังหารเย่เทียนได้ในทันทีและตามการคาดเดาของเย่เทียนผู้ตนที่ทิ้งร่องรอยอันน่าสะพรึงกลัวดังกล่าวจะต้องมีระดับที่เหนือกว่าจ่าพัฒในตำนานอย่างแน่นอนแต่แน่นอนว่าเย่เทียนไม่ได้มีเวลาในการศึกษามันอยู่ในที่แห่งนี้อย่างช้าๆเขานั้นได้ปล่อยให้ราคารอกของเขาเจาะทะลวงเข้าไปในความว่างเปล่าที่แตกสลายเพื่อเดินทางเข้าไปในส่วนลึกของสนามรบดังกล่าวในที่แห่งนี้เขาได้เห็นเศษเสี้ยวของห้องป่าและเศษเสี้ยววิหารเต็มไปทั่วซึ่งมันทำให้เขานั้นรู้สึกใจสั่นไปอย่างมาก และในกระทันหันเย่เทียนก็ทำการกระตุ้นพลังงานของเขาจากนั้นเส้นไหมเล็กๆที่ลอยอยู่ในความว่างเปล่าก็ได้พุ่งตรงเข้ามาในร่างกายของเย่เทียนและในช่วงเวลาถัดไปร่างกายของเย่เทียนก็ได้สลายหายตัวไปอย่างง่ายดายและมันเป็นการสลายตัวที่ไม่ได้มีการต่อต้านใดๆณด้านนอกของซากปรักหักพังของสนามรบดังกล่าวเย่เทียนสามารถสัมผัสได้ว่าร่างกายคารอกของเขานั้นตกตายเป็นที่ระบายแรงจากนั้นเขาจะทำการครอบให้ร่างกายคารอกขึ้นมาใหม่และปล่อยให้มันนั้นเดินทางเข้าไปในซากปรักพังของสนามรบอีกครั้งและด้วยวิธีนี้เย่เทียนได้พยายามครั้งแล้วครั้งเล่าแม้ว่าเขาจะล้มเหลวแรงครั้งแต่เขายังคงเข้าไปในโซนลึกภายในซากปรักพังของสนามรบอยู่ดีณที่ไหนสักแห่งในซากปรักพังของสนามรบมันมีกลุ่มก้อนพลังงานชนิดหนึ่งกำลังรออยู่ในความว่างเปล่าและกลุ่มก้อนพลังงานนั้นก็มีลักษณะคล้ายกับลูกบอลว่างเปล่าแต่อย่างไรก็ตามลูกบอลว่างเปล่านั้นก็ได้รับความเสียหายที่รุนแรงเช่นกันมันยังมีลูกบอลว่างเปล่าหลงเหลืออยู่อย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นแม้ว่าลูกบอลว่างเปล่านั้นแต่จะทลายไปแค่ไหนแล้วแต่มันก็ยังมีพลังงานเล็กๆน้อยๆหลงเหลืออยู่ซึ่งหมายความว่ามันนั้นเป็นสมบัติที่ดีดังนั้นเย่เทียนจะทำการเก็บเกี่ยวมันและเลือกจะเดินทางกลับไปยังที่ทันเดอร์เพราะเขาเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้ลูกบอลว่างเปล่าสูญหายไปหลังจากนั้นไม่นานร่างกายของเย่เทียนก็เดินทางกลับมาหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้ทำการรักษาสถีรภาพภายในความว่างเปล่าแห่งนี้จากนั้นเขาก็ทำการค่อยๆเปิดลูกบอลว่างเปล่าขึ้นมาตุ้มความว่างเปล่าที่แตกหักชิ้นเล็กๆปรากฏขึ้นในการรับรู้ของเย่ทีแต่ความว่างเปล่าที่แตกหักนี้ดูเหมือนจะถูกทำลายเมื่อใดก็ได้และด้วยความเร็วสูงสุดของเย่ทีเขาก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวสมบัติทั้งหมดที่อยู่ในความว่างเปล่าที่แตกหักนี้ซึ่งลูกบอลมิติดังกล่าวที่รับผลกระทบจากพลังงานของเย่ทีก็ได้แตกสลายในทันทีมันมีสมบัติอยู่มากมายเย่เทียนกล่าวมาด้วยความดีใจแต่เห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติดั้งเดิมของผู้ชนะในสงครามเขาได้ทิ้งลูกบอลมิตินี้ออกไปเพราะมันไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับเขานี่ควรจะเป็นสมบัติของจักรพรรดิอมตะที่พวกมันนั้นเป็นสมบัติไร้ค่าสำหรับพวกเขาแต่สำหรับเย่เทียนแลสมบัติเหล่านี้มีค่ามากเกินไปมันนั้นเพียงพอที่ทำให้มูลค่าสุทธิของสมบัติของเย่เทียนเพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่ทำให้เทียนสนใจจริงๆก็คือมันนั้นยังมีมรดกและทักษะมากมายซึ่งสิ่งเหล่านี้มีค่าสำหรับเย่เทียนมากกว่าเย่เทียนได้ทำการยอมรับมรดกเหล่านี้และเรียกดูทักษะทุกชนิดจากนั้นเย่เทียนก็ได้รับรู้ข้อมูลมากมายดินแดนแห่งความเงียบงันมรดกและทักษะเหล่านี้เขานั้นสามารถระบุได้ว่าจักรพรรดิอมตะผู้นี้เดินทางมาจากสถานที่ที่เรียกว่าดินแดนแห่งความเงียบงันซึ่งมีแนวโน้มที่สูงไปอย่างมากว่าพวกเขานั้นจะเป็นเจ้าของของโลกวัตถุโบราณแห่งนี้นอกจากนี้เย่เทียนยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบการเพาะของอีกฝ่ายอีกด้วยซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างจากฮาเรต้นกำเนิด ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากอีกฝ่ายมาถึงขอบเขตนิรันดร์ครึ่งค่อนพวกเขาสามารถทำการหลอมรวมจิตดำรงให้เข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดและหลังจากทำการหลอมรวมมันจนถึงระดับที่หนึ่งพวกเขาจะสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์ได้และพวกเขาทำการจัดแบ่งขอบเขตนิรันดร์ออกเป็น5ประเภทตามระดับของการหลอมรวมจิตดำรงขอบเขตจิตดำรงผู้จงโคพานขอบเขตจิตดำรงอมตะขอบเขตจิตดำรงในตำนานซึ่งถ้าหากพวกเขาต้องการฝึกฝนจนเข้าสู่ขอบเขตจิตดำรงในตำนานพวกเขาจะต้องทำให้อานุภาพในร่างกายทั้งหมดกลายเป็นอานุภาพปกติแต่อานุภาพทุกอานุภาพนั้นจะต้องมีพลังงานของจิตดำรงที่หลอมรวมเข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดในดินแดนมิติเดเบราหลังจากที่จิตดำรงในร่างกายได้รับการหลอมรวมจนถึงระดับ 100% พวกเขาจึงสามารถเข้าสู่ขอบเขตจากพระตำนานได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากเป็นขอบเขตนิรันดร์ในดินแดนแห่งความเงียบงันแต่หากพวกเขาต้องการที่จะกลายเป็นขอบเขตจากพระตำนานพวกเขาจะต้องทำการหลอมรวมจิตดำรงให้เข้ากับขอบเขตนิรันดร์กำเนิดอย่างสมบูรณ์ซึ่งขั้นตอนดังกล่าวนั้นยากไปอย่างมากข้าไม่คาดหวังเลยว่าเมื่อมาถึงจุดสิ้นสุดของเส้นทางการบ่มเพาะพวกเขานั้นยังคงทำการเดินตามวิถีของตัวเองและหลังจากที่เส้นทางของพวกเขานั้นไปถึงขอบเขตจากพระธรรมดาพวกเขาคงจะทำการเดินต่อไปในเส้นทางของตัวเองและด้วยวิธีนี้พวกเขาทุกคนก็จะมีระดับที่เหมือนกันในระดับดาวพัฒนาตำราซึ่งข้อแตกต่างเพียงเดียวก็คือพวกเขามีวิธีการในการหลอมรวมจิตดำรงให้เข้ากับร่างกายแต่ดินแดนมิติบาดาลนั้นไม่ได้มีวิธีการในการหลอมรวมจิตดำรงให้เข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดและในเวลานี้เย่เทียนก็ได้รับมรดกให้รับมาอีกด้วยดังนั้นเขาจึงพยายามที่จะหลอมรวมจิตดำรงของเขาให้เข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดซึ่งที่รับอันนี้ได้ถูกเรียกว่าเทคนิครับเชิญชูแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ร่างกายของเราของเขาที่ในดินแดนมิติเวลาทำการผลบ้านเขานั้นก็ได้ค้นพบว่าเทคนิคลับนี้ไร้ประโยชน์แต่ในนั้นเย่เทียนก็สามารถเข้าใจอะไรบางอย่างได้มันคือโรคที่แตกต่างกันอย่างนั้นเลยเย่เทียนได้ทำการครุ่นคิดในด้านของเรต้นกำเนิดนั้นแต่หากพวกเขาต้องการหลอมรวมจิตดำรงให้เข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์โดยใช้วิธีของดินแดนแห่งความเงียบงันมันไม่มีทางที่สามารถทำได้เพราะดินแดนแห่งความเงียบงันนั้นมันดูห่างไกลจากทะเลต้นกำเนิดมากเกินไปและมันก็เป็นเรื่องยากเช่นกันสำหรับดินแดนแห่งความเงียบงันที่จะสามารถหลอมรวมร่างกายและจิตดำรงให้เข้ากันได้นี่ถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ของสวรรค์ในโลกดูเหมือนว่าเราจะต้องใช้จิตดำรงในร่างกายของเราเพื่อทำการหลอมรวมรูปธาตุให้กลายเป็นขอบเขตนิรันดร์เสียก่อนจากนั้นก็ใช้พลังงานของจิตดำรงและกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดเพื่อทำการหลอมรวมพวกมันในการยกระดับกลายเป็นจ่าพัฒนาเย่เทียนได้ทำการครุ่นคิดกับตัวเองในเหตุการณ์ครั้งนี้แม้ว่าการเกี่ยวของเย่เทียนนั้นจะไม่สูงมากนะ แต่เขาก็ได้พบเส้นทางที่ถูกต้องและในปีต่อมาเย่เทียนก็ยังคงทำการค้นหาสมบัติในซากปรักหักพังของสนามรบและในขณะเดียวกันร่างกายคารอกอื่นๆที่อยู่ในที่แห่งนี้ก็ได้ลองทำหัวใจและทำการฝึกฝนแดนเย่เทียนที่ได้รับสิ่งดีมากมายมาขึ้นเรื่อยๆและบางสิ่งบางอย่างนั้นก็เป็นการรอมรวมระวังเจตจำนงและกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดในชั่วพริบตา 1,000 ปีนิรันดร์ก็ได้ผ่านไปในวันนี้เยาวชนดาบเฝ้าดวงตาได้ทำการแจ้งข้อมูลให้เย่เทียนทราบว่าเขานั้นกำลังจะทำการโจมตีขอบเขตนิรันดร์และขอให้เย่เทียนนั้นทำการสังเกตดูข่าวในที่สุดเยาวชนนักดาบเฝ้าดวงดาวก็ทำการเลือกยกระดับแล้วอย่างนั้นเลยในตอนที่เย่เทียนได้พบกับเยาวชนดาบเฝ้าดวงดาวครั้งแรกการรอมรวมเจตจำนงในร่างกายของเขานั้นอยู่ใกล้เคียงกับระดับ 10% แล้วแต่ตอนนี้เขาก็ได้มาถึงระดับ 10% เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการอยู่ในขอบเขตสูงสุดคดีเก้าอีกต่อไปเขาเลือกที่จะโจมตีขอบเขตนิรันดร์และเมื่อเยาวชนนักดาบเฝ้าดวงตาได้ยกระดับไปถึงขอบเขตนิรันดร์เท่านั้นความแข็งแกร่งของเขานั้นก็จะไปถึงระดับจักรพรรดิอมตะและเมื่อเขากลายเป็นจักรพรรดิอมตะเขานั้นก็จะมีสิทธิ์ได้รับทรัพยากรมากมายแม้ว่าการหลอมรวมเจตจำนงให้ร่างกายในขอบเขตสูงสุดคดีเก้านั้นจะง่ายมากกว่าแต่ถ้าหากพวกเขาไม่มีโอกาสอื่นๆความเร็วของมันก็จะช้าไปอย่างมากและยิ่งไปกว่านั้นสิ่งมีชีวิตในแดนมิติเดเบตาถ้าหากพวกมันยังคงอยู่ในขอบเขตสูงสุดคดีเก้าพวกมันก็จะมีอายุขัยที่จำกัดดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่เยาวชนนักดาบเฝ้าดวงตาจะอยู่ในขอบเขตสูงสุดคดีเก้าตลอดเวลาสถานที่ที่นักดาบเฝ้าดวงตาเลือกที่จะยกระดับก็คือวิหารบาจีเขาได้ทำการเชื้อเชิญผู้ตนอื่นมากมายมาทำการสังเกตดูข่าวรวมถึงจ่าพัดในหลายคนในขอบเขตผู้ดงโคบันอีกด้วยณวิหารบาจีสมาชิกแนวเขตนิรันดร์ได้เดินทางมาที่วิหารบาจีเพื่อรอดูการยกระดับของเยาวชนนักดาบเฝ้าดวงตาและใช้เวลาเพียงไม่นานกระแสน้ำบนขนาดใหญ่รอบๆวิหารบาจีก็เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดซึ่งมันกำลังหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเยาวชนนักดาบเฝ้าดวงตาและหลอมรวมเข้ากับร่างกายของเขาซึ่งการหลอมรวมกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดและร่างกายนั้นเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับการกลายเป็นขอบเขตนิรันดร์ขอบเขตสูงสุดคดีเก้าสามารถหลอมรวมร่างกายได้อย่างง่ายดายด้วยกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดดังนั้นเยาวชนนักดาบเฝ้าดวงตาจึงใช้เวลาไม่นานมากนักในการยกระดับกลายเป็นขอบเขตนิรันดร์และเข้าสู่ขอบเขตอมตะข้ามผ่านขอบเขตผู้ดงโพพานภายในการยกระดับเพียงแค่ครั้งเดียวตุ้มดาบขนาดยักษ์ได้ทำการปกคลุมมิติเอเบราทั้งหมดซึ่งมันได้ปรากฏขึ้นในดินแดนมิติเอเบราแห่งนี้และพื้นที่ว่างเปล่าโดยรอบมันนั้นเป็นภาพฉายการกำเนิดของผู้แข็งแกร่งและราวกับว่ามือเพียงข้างเดียวของมันสามารถครอบคลุมดินแดนมิติเอเบราแห่งนี้ได้และร่างที่แข็งแกร่งอันนี้ก็คือเยาวชนนักดาบเฝ้าดวงดาวนั่นเองซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพพลังงานในการยกระดับของเขาเท่านั้น ในดินแดนมิติเวลามันมีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่ไม่กล้าจ้องมองโดยตรงไปยังภาพฉายพลังงานของจักรพรรดินักดาบเฝ้าดวงดาวเพราะถ้าหากใครกล้าจ้องมองมันโดยตรงร่างกายและจิตวิญญาณของพวกเขาจะถูกแช่แข็งมีเพียงขอบเขตสูงสุดก็ได้8เท่านั้นที่กล้าทำการจ้องมองมันโดยตรงหลังจากนั้นไม่นานการยกระดับของจักรพรรดิเฝ้าดวงดาวก็ได้เสร็จสมบูรณ์อย่างเป็นทางการและในขณะนี้เสียงของจักรพรรดิดาบเฝ้าดวงดาวก็ได้ดังขึ้นมาทุกท่านกรุณาเข้ามาได้แรงในไม่ช้าผู้ตนทุกคนก็ได้เห็นนักดาบเฝ้าดวงดาวในเวลานี้ออร่าของเขานั้นไม่สามารถยับยั้งได้อย่างเต็มที่ดังนั้นจึงมีร่องรอยออร่าในขอบเขตอมตะได้หลุดรอดออกมาซึ่งมันทำให้เกิดการกดดันครั้งใหญ่สำหรับขอบเขตสูงสุดขั้นที่8และแม้แต่เย่เทียนเองก็รู้สึกถึงความกดดันเล็กน้อยจักรพรรดิในขอบเขตอมตะขอบเขตสูงสุดขั้นที่8หลายคนได้ทำการจ้องมองไปที่จักรพรรดิดาบเฝ้าดวงดาวด้วยความรู้สึกอิจฉาไปอย่างมากในดินแดนมิติเวลาทั้งหมดนั้นมันมีจักรพรรดิอมตะน้อยเกินไปและจักรพรรดิดาบเฝ้าดวงดาวก็ได้มาถึงระดับนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งแปลว่าเขานั้นได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของดินแดนมิติเวลาคารวะจักรพรรดิดาบเฝ้าดวงดาวขอบเขตสูงสุดขั้นที่8ได้กล่าวมาด้วยความเคารพเพราะไม่ว่าจะเป็นกรณีใดจักรพรรดิดาบเฝ้าดวงดาวก็ไม่ใช่ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นอีกต่อไปแต่เขานั้นเป็นจักรพรรดินิรันดร์และยังเป็นจักรพรรดิในขอบเขตอมตะอีกด้วยดังนั้นยกเว้นเย่เทียนคนอื่นๆจึงไม่กล้าดูหมิ่นจักรพรรดิดาบเฝ้าดวงดาวเลยในวันนี้ข้าจะทำการเทศนาเกี่ยวกับขอบเขตอมตะและหลังจากที่ข้าทำการเทศนาจบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะไม่ใช่สมาชิกของวิหารบาจีอีกต่อไปจักรพรรดิดาบเฝ้าดวงดาวได้กล่าวออกมานี่เป็นเรื่องปกติเพราะเดิมทีวิหารบาจีแห่งนี้ก็เป็นกอรังสำหรับขอบเขตสูงสุดขั้นที่8หรือขอบเขตสูงสุดขั้นที่9และเมื่อพวกเขายกระดับเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์แล้วพวกเขานั้นจะต้องออกจากวิหารบาจีนี่ถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่ถูกตั้งไว้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ทำการห้ามปรามจักรพรรดิดาบเฝ้าดวงดาวจากนั้นจักรพรรดิดาบเฝ้าดวงดาวก็ได้ทำการบอกเล่าประสบการณ์ของตัวเองและยังได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวมากมายเช่นการเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์การเข้าสู่ขอบเขตสูงสุดขั้นที่9ซึ่งการเทศนาในครั้งนี้ใช้เวลา100,000 ปีกว่าที่มันจะสิ้นสุดลงหลังจากนั้นจักรพรรดิดาบเฝ้าดวงดาวก็ทำการพูดคุยกับเย่เทียนเป็นการส่วนตัวเยาวชนแห่งกฎวิถีข้านั้นเกรงว่าท่านคงจะสามารถหลอมรวมจิตดำรงในร่างกายได้เกิน 10% มานานมากแล้วแล้วเมื่อไหร่ท่านจะทำการโจมตีขอบเขตนิรันดร์จักรพรรดิดาบเฝ้าดวงดาวได้ทำการกล่าวถามด้วยความสงสัยเดี๋ยวก่อนข้านั้นเป็นสิ่งมีชีวิตของฮาเรตต้นกำเนิดซึ่งไม่ได้มีขีดจำกัดของอายุขัยดังนั้นข้าจึงไม่ได้รีบร้อนเย่เทียนได้กล่าวมาด้วยรอยยิ้ม ถูกต้องแต่พัดตาพ่อดวงดาวได้พยักหน้าเห็นตู้แต่เขายังคงทำการกล่าวเตือนแต่อย่างไรก็ตามคุณนั้นไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในขอบเขตสูงสุดคดีเก้านานเกินไปบรรพชนแห่งกลวิธีหลังจากที่คุณกลายเป็นขอบเขตนิรันดร์ขอบเขตอมตะเท่านั้นที่ทำให้ความแข็งแกร่งของคุณแข็งแกร่งขึ้นคุณจะสามารถได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้นถ้าหากคุณยังเป็นขอบเขตสูงสุดคดีเก้าคุณนั้นจะไม่มีความแข็งแกร่งมากพอดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่คุณจะสามารถได้รับผลประโยชน์มากมายในดินแดนมิติเวลาแห่งนี้ข้าเข้าใจแล้วเย่เทียนพยักหน้าตอบรับจักรพรรดิตาพ่อดวงตาเจ้าได้ทำการยกระดับเข้าสู่เขตนิรันดร์เป็นที่ไปแล้วดังนั้นดินแดนมิติเวลาแห่งนี้มันจะมีเพียงแต่ข้าคนเดียวที่ในขอบเขตสูงสุดคดีเก้าเย่เทียนได้ทำการพึมพำออกมาในขณะนี้ความแข็งแกร่งของเขานั้นใกล้ถึงระดับขีดจำกัดแล้วแต่เขาก็ได้รับผลประโยชน์มากมายมาจากซากปรักหักพังของสนามรบภายในดินแดนแห่งความเงียบงันเขานั้นได้รับมรดกมากมายและยังได้รับเทพรับที่สามารถเพิ่มระดับของเจมดงได้ซึ่งมันพิจารณาคล้ายคลึงกับเทพรับโรคแห่งเจมดงและอาจจะดีกว่าเทพรับโรคแห่งเจมดงด้วยซ้ำซึ่งมันจะทำให้เย่เทียนนั้นสามารถฝึกฝนเทพรับโรคเจมดงได้อย่างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นและมันจะทำให้ความแข็งแกร่งของเขานั้นเพิ่มระดับมากขึ้นเช่นกันนอกจากนี้เย่เทียนได้พบสมบัติบางอย่างที่สามารถขัดเกลาเจมดงของเขาได้อย่างรวดเร็วและในตอนนี้เย่เทียนก็ทำการเปิดโลกเจมดงไว้มากกว่า 50,000 แห่งแล้วและโลกเจมดงเหล่านี้ก็ได้ถูกรวมเข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์ที่กำเนิดไปยิ่งขึ้นและแล้วในที่สุดการรวมเจมดงของเขาและร่างกายก็มาถึงขอบเขต 30% ไม่เพียงเท่านั้นเย่เทียนยังได้สร้างทักษะเจมดงนิรันดร์ในระดับตำนานขึ้นมาซึ่งมันได้เพิ่มความแข็งแกร่งของเขาเป็นอย่างมากและไม่เพียงเท่านั้นพลังงานนิรันดร์ถึงขั้นของเย่เทียนได้ถูกบีบอัดจนถึงระดับขีดจำกัดภายในปัจจุบันเขาได้ทำการบีบอัดมันไปเกือบ300 ครั้งหลังจากนั้นเพียงไม่กี่ปีความแข็งแกร่งของเย่เทียนก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆและมันเกือบจะแน่นิ่งและยิ่งไปกว่านั้นในตอนนี้การไล่ล่าสัตว์ไทยของเป่านั้นมันเป็นเรื่องยากไปอย่างมากสำหรับเย่ทีเพราะท้ายที่สุดแล้วเย่เทียนจึงได้ทำการตัดสินใจที่จะยกระดับเข้าสู่เขตนิรันดร์ก็เขาถึงจะสามารถทำการคัดลอกร่างกายของสัตว์ไทยของเป่าได้มันจะเป็นเรื่องง่ายมากยิ่งกว่าที่เขาจะทำการไล่ล่าสังหารสัตว์ไทยต่อไปแม้ว่าหลังจากที่เขาทำการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตจักรพรรดิอมตะแล้วมันจะมีความยากยิ่งขึ้นในการหลอมรวมร่างกายและใจมนุษย์ของเขาเข้าด้วยกันแต่อย่างน้อยเขาก็มีชิ้นส่วนของสไตล์ของเป่ามากมายดังนั้นความเร็วในการฝึกฝนของเขาจะต้องรวดเร็วอย่างแน่นอนเดือนเย่เทียนจึงไม่ทำการลังเลอีกต่อไปร่างหลักของเย่เทียนได้ทำการยกระดับภายในฮาเรตกำเนิดและไม่ได้ทำการแจ้งเตือนให้ใครทราบณปีดังห้ามไปความมืดเย่เทียนทำการเลือกพื้นที่นี้เพื่อทำการยกระดับและเมื่อเขาทำการยกระดับเสร็จสิ้นพื้นที่ต้องห้ามเป็นความมืดแห่งนี้ก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งซึ่งมันนั้นจะเหนือกว่าโลกนิรันดร์และในระหว่างการยกระดับเย่เทียนก็ยังคงทำการจัดวางรูปแบบให้คนดูดีเพื่อไม่ให้ผู้ตนคนอื่นนั้นสามารถมองเห็นการยกระดับของเขาได้โดยตรงหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้ทำการยกระดับ ตุ้มภายใต้การควบคุมของเย่เทียกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดอันไร้เทียมกาเริ่มทำการรวมรวมเข้ากับร่างกายของเย่เทียทุกๆอนุภาพในร่างกายของเขาค่อยๆรวมรวมเข้ากับกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดและในขณะเดียวกันแรงพลังงานอันไร้เทียมกาก็ได้หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียซึ่งมันช่วยให้เขานั้นสามารถทำการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพขั้นตอนสุดท้ายได้สำเร็จออร่าของเย่เทียนได้เพิ่มขึ้นจนถึงระดับที่น่ากลัวโดยแพร่กระจายไปรอบทางพีระหับและความมืดหรือแม้แต่ดินแดนอาหารไกลรอบๆและในขณะนี้เย่เทียนดูเหมือนจะกลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่พร้อมจะทำลายโลกนิรันดร์จำนวนมากหรือแม้แต่กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดทั้งหมดของทะเลต้นกำเนิดก็ดูเหมือนจะสามารถสัมผัสถึงการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวแต่พวกมันไม่สามารถมองเห็นได้โดยตรงเพราะมันมีความลึกลับอยู่ในที่แห่งนั้นหลังจากที่ผ่านไปประมาณนานร่างกายของเย่เทียนก็ได้เสร็จสิ้นการยกระดับขั้นสุดท้ายและร่างกายด้วยกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดของเขาก็ได้ถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์เขาจะสามารถใช้กฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดได้อย่างสมบูรณ์แบบภายในอนาคตและการโจมตีใดๆจะเป็นการโจมตีที่หลอมรวมพลังกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดเอาไว้และไม่เพียงเท่านั้นเนื่องจากเขาทำการหลอมรวมเจตจำนงและร่างกายของตัวเองให้มีระดับที่มากกว่า 30% ความแข็งแกร่งของเย่เทียนจึงได้พุ่งสูงขึ้นไปอย่างมากเช่นกันในตอนนี้เย่เทียนไม่เพียงแต่จะสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะได้เท่านั้นแต่ยังอยู่ในขอบเขตที่สปอร์ตกลางในขอบเขตอมตะอีกด้วยตามระดับการหลอมรวมเจตจำนงให้ร่างกายการหลอมรวม 10% นั้นถือว่าเป็นขอบเขตอมตะที่เพิ่งจะยกระดับซึ่งพวกเขาจะถูกเรียกว่าขอบเขตอมตะขั้นหนึ่งและในขณะที่การหลอมรวม 90% นั้นก็คือขอบเขตอมตะขั้น9ดังนั้นเย่เทียนในตอนนี้จึงเป็นขอบเขตอมตะขั้น3แต่ถ้าหากนับรวมทักษะเจนนงนิรันดร์ในตำนานและทักษะนิรันดร์ในตำนานอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากความแข็งแกร่งของเขานั้นน่าจะแข็งแกร่งมากกว่าขอบเขตอมตะขั้นที่4หรือขอบเขตอมตะขั้นที่5ด้วยซ้ำเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าพากันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเลยนะครับผมครับ